กะเตี๋ยวปลาสามอต้องกะเตี๋ยวนะครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว สามอมีอะไรบ้าง
หนึ่งอเจ้า
เจ้าของร้านติดละครแน่แน่ สอง
สองออิ่ม
สาม
สามออร่อย
อุ้ยสวยจังเลย นี่นี่นี่น่าอุดหนุนนะครับก๋วยเตี๋ยวสามอ
ค่ะ สามอ
นี่ ก๋วยเตี๋ยวปลาสามอ
ค่ะ
นี่คือเจ้าของร้านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่สวยมากเลยครับทำเองทุกอย่างเลยปลานี่ก็เลี้ยงเอง
เออ ปลาเลี้ยงเอง
ใช่
ก็ปั้นเอง
ที่ ปั้นเอง
หมูก็เลี้ยง
หมู
ข้าวหุงไอ้ข้าวก็ทำเอง
โอ้ทุกอย่างทำเองหมดเลย
ใช่
อ้าวจะเอาตังค์เก็บไปไหนเนี่ย
ไหนคนนี้ไหนคนนี้ไหนคนนี้
รวยอยู่คนเดียวนี่แหละรวยอยู่คนเดียวนี่แหละนี่เอาสุดยอดมากเดี๋ยวจะมาอุดหนุนทุกวัน
ฝากร้านค้าร้านเจ๊กกันเลย
นี่อ่าสวัสดีครับ อร่อยกินสนุก